พักฟังเพลงสุดคูณกันก่อนนะคะ เด็กๆจะได้เก่งกันทุกคนไง คราวนี้เรามาถึงสูตรคูณแม่เก้ากันแล้วนะคะ มาเร็วพวกเรา มาเร็วมาเร็ว พร้อมแล้วไปกันเลย
มามามาสนุกกับเพลงสูตรคูณ มาพวกเรามาท่องสูตรคูณกันเถอะ ท่องจำกันไว้ จำให้ขึ้นใจ เราจะได้ไม่ลืม
เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม เก้าคูณแปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้าคูณสิบเป็นเก้าสิบ เก้าคูณสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตื่นหรือยัง พร้อมหรือยังนะคะ ที่จะเรียน เราก็มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็ยังคงเรียนเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม แต่ก็จะเป็นเรื่องของเปรียบเทียบเหมือนเมื่อวานต่อจากเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้เรียนเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนะคะ ที่มีส่วนเท่ากัน ส่วนคืออะไร ส่วนก็คือตัวจำนวนที่อยู่ข้างล่าง ก็คือจำนวนทั้งหมดที่เราแบ่งนะคะส่วนเศษก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ ต้องการหาอะไรเราก็หามาแล้วเราก็มาเขียนไว้ด้านบนนะคะ เศษก็คืออ่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะคะอ่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิม แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของ เศษเท่า เศษเท่านั้น บางทีส่วนเท่ากับเศษเท่าอ่ะอาจจะทำให้นักงงอ่านักเรียนงง แต่เรื่องของส่วนเท่าเนี่ยไม่ยากแต่เศษเท่าเนี่ยครูจะมีประโยคหนึ่งประโยคให้นักเรียนจำไม่ยากเลย ประโยคนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันนะคะอ่ะพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนเหมือนเดิม แต่เป็น เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวส่วนเท่าใช่ไหม ส่วนก็คือตัวไหนตัวที่อยู่ด้านล่าง ตัวส่วนเท่ากันเราเปรียบเทียบปกติเลยนะคะ เหมือนที่เราเรียงลำดับเลขเลย แต่ทีนี้กลับกันแล้ว ต ตัวเศษเท่ากันเศษคืออันไหนเศษก็คือจำนวนที่อยู่ด้านบนถ้าเศษเท่ากัน ให้เปรียบเทียบตัวส่วนเปรียบเทียบยังไงจะไม่ปกติแล้วนะตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ยิ่งถ้าส่วนมีจำนวนมากก็จะยิ่งมีค่าน้อย มันเหมือนเอามาซอยซอยย่อยอะนะคะขนาดมันก็จะน้อยลง นะคะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนถ้าตัวเศษเท่ากันเศษก็คือตัวบนเท่ากัน เราก็ต้องเปรียบเทียบที่ตัวส่วนข้างล่างยิ่งมีส่วนมาก ยิ่งมีจำนวนน้อยยิ่งมีค่าน้อยนะคะ ก็คือไม่ปกตินั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือถ้าเปรียบเทียบข้างล่างส่วนเท่า ข้างบนเราเปรียบเทียบเศษปกติแต่ถ้าเกิดว่าเศษตัวด้านบนเท่ากัน ให้เปรียบเทียบตัวส่วนด้านล่าง ยิ่งมีส่วนมาก ก็ยิ่งมีค่าน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ อ่านักเรียนลองมาดูตัวอย่างอันนี้อันแรกนะคะเห็นไหมคะ เศษหนึ่งส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสี่ ตัวเศษด้านบนเท่ากัน เห็นไหมคะหนึ่งเท่ากัน แต่ส่วนด้านล่างไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเศษเท่า คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องส่วนเท่าก็คือตัวข้างล่างทีนี้เรามาเรียนเรื่องของเศษเท่าเศษเท่าก็คือตัวที่อยู่ด้านบนเราก็ต้องมาพิจารณาตัวส่วนยิ่งส่วนที่มีค่ามากยิ่งมีไอส่วน ที่มีตัวเลขมากนะคะก็ยิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นในที่นี้เศษเท่ากัน สามส่วนก็คือสามเศษอ่าเศษหนึ่งส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสี่ฝั่งหนึ่งสามฝั่งหนึ่งสี่เพราะฉะนั้น สามย่อมมีค่ามากกว่าสี่นะคะเห็นไหมคะ นักเรียนดูรูป เดิมเนี่ยจากสามช่องพอซอยเป็นสี่ช่อง ช่องมีขนาดเล็กลงเห็นไหมคะจากขนาดเท่าเดิมแต่พอตัดเป็นสี่แล้ว มันก็มีขนาดเล็กลงเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ายิ่งมีตัวส่วนมาก ถ้าเศษเท่านะยิ่งมีส่วนมาก ยิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสามหลักง่ายๆเลยก็คือบอกมันว่าถ้าถ้าเศษเท่านะ ไม่ปกติแล้วก็คือเปรียบเทียบไม่ปกติยิ่งมีเศษ อ่ายิ่งมีส่วนมากก็ยิ่งมีค่าน้อยนะคะต่อมาเศษสองส่วนห้ากับเศษสองส่วนสามเศษเท่ากันคือเศษสองทั้งทั้งสองจำนวนเลยแต่ส่วนไม่เท่ากันอันหนึ่งส่วนห้าอีกอันหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น เศษเท่านะคะเศษเท่ากัน ส่วนยิ่งมีจำนวนมากก็ยิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นส่วนห้าก็น้อยกว่าส่วน สาม นะคะ อันต่อมาเศษห้าส่วนเจ็ดกับเศษห้าส่วนหก ส่วนเศษเท่ากันเพราะฉะนั้นพิจารณาที่ตัว ส่วน ส่วนเจ็ดกับส่วนหกเพราะฉะนั้น ยิ่งมีส่วนมากก็ยิ่งมีค่าน้อยเศษเท่ากันนะส่วนมากมีค่าน้อย พูดง่ายติดปากเลยเศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเศษเท่ากันส่วนมากก็คือส่วนเจ็ดก็น้อยกว่าส่วนหก นะคะรูปข้างล่างสุดเศษสองส่วนสี่กับเศษสองส่วนหก เศษเท่ากันเห็นไหมคะเศษก็คือตัวบนเศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยท่องไว้เลยประโยคนี้ เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเศษหกเศษสองส่วนหกก็มีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนสี่นะคะ อ่ะลองมาทำแบบฝึกหัด นะคะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่ ส่วนเท่ากันเห็นไหมอ่ะขอโทษลูกเศษเท่ากัน เศษหนึ่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นเศษเท่ากันส่วนมากจะมีค่าน้อยใช่ไหมเศษเศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นเศษสองมันก็ทำไมกว่า เศษเอ่อส่วนสองทำไมกว่ามากกว่าส่วนสี่นะคะก็จะมีค่ามากกว่าส่วนสี่ต่อไปเศษสองส่วนสามกับเศษสองส่วนหก เศษเท่ากัน ก็คือเศษสองเศษสองเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยเพราะฉะนั้น ส่วนสามก็ย่อมมีค่ามากกว่าส่วนหก นะคะต่อไป เศษสามส่วนแปดกับเศษสามส่วนสี่ เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นส่วนแปดมันทำไมกว่าส่วนสี่ลองคิดดิ ตอบในใจยังตอบแล้วนะเพราะฉะนั้นส่วนแปดก็ต้องมีค่า น้อยกว่าส่วนสี่ นะคะเพราะฉะนั้น เปรียบเทียบจำนวนเนี่ยง่ายมากเลยตรงที่ว่าเปรียบเทียบจำนวนของเศษส่วน ส่วนเท่ากันก็คือตัวล่าง ส่วนเท่ากันข้างบนเราเปรียบเทียบปกติไม่ต้องมองไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่ถ้าเปรียบเทียบเศษเท่ากัน ก็ท่องไว้เป็นประโยคเลยลูก เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยประโยคนี้เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยก็หมายความว่าถ้าตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนมีค่าเท่ากัน ยิ่งส่วนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีค่าน้อย นะคะ อ่ะทีนี้มาดูการเรียงลำดับ นักเรียนดูนะเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสามเศษหนึ่งส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนหกเศษหนึ่งส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสิบสอง นักเรียนดูนะ เศษเท่ากันหมดเลย เห็นไหมคะ เศษข้างบนเท่ากันหมดเลย เรายังเรียนเรื่องของเศษส่วนง่ายๆอยู่นะ ยังไม่ยาก นักเรียนดูนะ ส่วน เอ่อ เศษเท่ากันหมดเลย ต่างกันที่ส่วน เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อย เรียงจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้น เศษเท่ากันเราไม่ต้องไปนึกถึงเลย เศษหนึ่งทุกจำนวน ส่วนมากมีค่าน้อย เพราะฉะนั้นน้อยที่สุดก็คือส่วนมาก ส่วน ส่วนมากที่สุดก็คือส่วนเท่าไหร่คะ สิบสอง เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสิบสองก็จะมีค่าน้อยที่สุด ต่อไปเหลือเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสาม ส่วนสี่ ส่วนหก และส่วนแปด ต่อมาที่น้อยต่อจากสิบสองก็คือจำนวนอะไรคะ อันนี้ไปแล้ว อ่ะ อันนี้ไปแล้ว ตัดทิ้งไป ไปแล้ว ต่อไป ก็จะได้ว่าเศษอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ เศษหนึ่งส่วนแปด ส่วนมากก็มีค่าน้อย ต่อไปเหลือส่วนสอง สาม สี่ หก น้อยมาก็คือส่วนหก เศษหนึ่งส่วนหก แล้วก็ตามมาก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสาม แล้วมากสุดก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เนี่ยท่องประโยคจำไว้เลย เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อย ส่วนในตัวส่วนเท่ากันเนี่ยไม่ต้องไปวอรี่ไม่ต้องไปคิดมาก ส่วนเท่ากันเปรียบเทียบปกติ มันจะสับสนนักเรียนจะสับสนตรงที่เศษ เศษเท่ากับส่วนเท่านี่แหละ ส่วนก็คือข้างล่าง ส่วนเท่ากันนักเรียนเปรียบเทียบปกติ แต่ถ้าสมมุติเศษเท่ากันก็เท่าเลยเศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อย มันจะกลับสวนทางกันนะคะ ระวังเพราะฉะนั้นตอนสอบระวังมองให้ดีๆ อ่ะ เรียนแล้วไหนลองไปทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ทบทวน วันนี้จะทบทวนเรื่องของส่วนเท่าบอกไว้เลย เออขอโทษลูกเศษเท่า เพราะนั้นทำในหนังสือพวหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก ข้อสองใหญ่เท่านั้นเหมือนเดิม ข้อสองใหญ่ก็มีทั้งหมดสิบข้อย่อยนะคะ สองใหญ่มีอยู่สิบข้อย่อย ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะคะ อันดับแรกให้ระบายสีแล้วก็เขียนเศษ อ่า ให้เขียนเศษส่วนเขาระบายสีมาให้แล้วนักเรียนเขียนเศษส่วนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเศษส่วนนั้นมาเรียงนะคะ เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อย ท่องไว้ให้ติดปากนะลูก เศษเท่ากันส่วนมากมีค่าน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเรียงให้ดีๆ จากน้อยไปมาก ข้อหนึ่งข้างบนเนี่ย จากน้อยไปมากนะ ส่วนข้อสองข้างล่างจากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดมานะคะ สองหน้านะคะ ไม่ยากไม่ยาก ถ้ายังงงนะ กลับมาดูวิดีโอใหม่นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ท่องสุคูณแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ส่งงานนะคะ เพราะว่าใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คาบต่อไป